บทสวดที่12วันที่14ธันวาคมชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสะพังรัสังเยปีวิงสูนาราสภาตันหังกระาทะโยพุทธาอัถวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมินิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเน สังโคปิติทิโตไมหังอุเรสภาพคูนากโรหาทะยะหาทะเยเมอนุรุธโทสารีปุทโทจะทักขีเนโกทันโยปิติพาคัสมิงโมคันลาโนจาวามะเกทักขีเนสวนณีไมหังอาสุงอนันทะราหุรากัตสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิธิพาคัตมิงสุริโยว,วัปะพังกโรนิสีนโนสิริสัมปันโนโสพิตโตมุนิปุงขโว,วกุมารก,กัดสโปเทโรมหหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวาทนีนิจังปฏิฐาสิทคุนาโกรปุนโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทศีวรีเทราปัญจะอิเมชาตานราเตติระกามะมะ เสสาสีติมหาเถระวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถระชิตวันโตชิโนราษาชาลันตาสีรเตเชนะอังฆะมังคีงสุสันทิตารัตนังปรุรโตอาสีทักขีนีเมตสุตตกังทัาชก,กังปัจจโตอาสีวามีอังคุริมารก,กังพันธมูลระ ปาลิตันจากอาตาณิตยสุตกังอากาเสชะทานางอาิเสสาปการสันทิตาชินานาวาระรังยุตตาสัตตปการะลังกาตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพระหิรัช,ชตุปัตวาอาเสสาวิณยังยันตุอน,นันตะชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ,ธปัญชเร ชินาปัญชระมาทธิมิวิหารันตังมหีตตเลสทาปาเรนตูมังสัพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวธรรำมานุภาเวนะชิตาลิสังโขสังคานุภาเวนะชิตันตรยโยสัตธรรมานุภาวะปาริสโตจารามิชินะปัญชเรล บทสวดที่13พาหุงสหัสสะมะพินิมิตตัสวุทันตังชิเรมีขรังอุทิตะโคระ,ะเสนะมารังธานาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยศาพาะวะตตเตชยะมังคลานิมาลาติเรกะมะพิชุดชิตะสัพพรติงโครัมปะนาระวะกะมัคขะ มถัดทะยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามูนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานินาลาคิลิงกัชาวลางอัตติมัตตาภูตังทาวักวิกขิจักกะมะสนีวสุทาลุนันตังเมตตัมปุเสกะวิทินาชิตวามูนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานิอุป ขิตตะขคขามะติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุริมาระวันตังอิทธีพิสังตะมะโนชิตวามูนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานิกัตตะวานะกัตถามุทรังอีวะคัพพินิยาจินยาจะทุกถะวะจานังชะนณะกายะมะัชเฉสันเตนะโสมะวิทินาชิตวามูนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยะมังขรานิสัจจังวิหายะมัติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชาระลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยะมังขรานินันโทปนันทะผู้ชักขังวิภูทังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชะเคนะทะมาปายันโต อิทูปะเทศาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานิทุกขาหาติดที่พุชะเคณสุทัตถาหัตถังพามังวิสุทธิชุติมิทิภะกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยะมังคลานิเยตาปิพุทธชายะมังคละอัตถาคถา โยวาจนโนทินะทินสารเตมตันตีหิตวาณเนกกะวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขขังอธิยะเมยยะนโรสปัญโยมหากรุนิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพาปัโตสัมโพมิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยยมังขลัง ชยันโตโพธิยาโมเรศกญานังนันทิวัฒโนเอวังตะมังวิชายโหหีชยัะสุชยะมังคะเลอปาราชิตตะปะรันเกศีเสปฐถวิโปคะเลอภิเสเกสพสะพุทธานาังอปปัคตปโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคะลังสุป,ปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุม,มุหุตโตจะสุยิพังพามะ จาริสุปะทักขีนางกายกรากรมมังวาจากรมมังปะทักขีนงังปะทักขีนังมนโนกรรมังปณิถีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกัตตะวานะละพันตัดเถปะทักขีเนอวัตตุสภาพมังคลังลักขันตุสภาพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนะสภาพสุนถีปวันตุเตพวัตตุสภาพมังคลังลักขันตุสภาพเทวตา สภาพธรรมานุภาเวนะสภาสสุนตีพระวันตุเตพระวัตุสภามังคลังละกันตุสภาเทวตาสภาสสังขานุภาเวนะสภาสสุนตีพระวันตุเตบทสวดที่14ยาเทวตาสันติวิหารลวาสินีทูเปคเรโปธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะธาเทนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกระโรนเตถาวิหารลมันทะเล เทราจะมัชฌานนวกาจะพิกโวสารามิกาธานปฏีอุปสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาพวันตุเตชราพุชาเยปีจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอัทโว,วปปาติกานิยายานิกังธรรมะวารังปจิตตะเตสเพปีทุกขัสสะกรณตุสังขยัง ขาตูจิรังสตังธรมโมธรรมัทาราเจปุลาสังโฆโหตุสมัคโวะอัยายะจาหิตายะจะหัมเหรกขตูสัตธรรมโมสเพปีธรรมจาริโนวุฒิิงสัมปาปูเนยยามะธรรมเมอมิยปะเวทิเตสันนาโนตุสเพปีปานิโนสุทธสาสาเนธรรมาทารังประเวชนโตกาเลเทโวปวัตสตุ วุฒิภาวะาาสัตตานังสมิธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตรัชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะาชาโนปะชังลักขันตุสัพธาบทสวดที่15ทุกขปัตาจะนิทุกขาพยญปัตาจะนิพยาโสกปัตาจะนิโสกาหนตุสเพปปีปานิโน เอตาวตาจะหัมเฮหิสัมภะตังปุญญสัมปทังสเปเทวานุโมทันตุสัพภพสัมปต,ติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังลักขันตุสัพพธาภาวนาพิราตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจก,กานันจะยังพระรัง อหรหันตานันจเตเชนะพะรังพ so ันธามิสพัสโสดบทสวดที่16หกโหนตุสัพพังสุมั망ขังละขันตุสภาพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรัโหนตุสัพพังสุมั망ขังละขันตุสภาพเทวตาสภาพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมั망ขังละขันตุสภาพเทวตา สภาพสังขานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนไตัตยด้วยการสาธยายบุตรส่วนมลพระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้า จริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอน,อนุโมทานาในการสวดสาธยายมนลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทานาแล้วโปรดอมนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระบิดายอดเสถีฐีเหรียญยอดเสรีฐีเหรียญวหว้ครูหกแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งภาพประิทิจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุบการเทิน